สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณา เป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2564 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายไพศรีได้หาคลิปเลขเด็ดแนวทางมาให้พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ ก็สิบ่ได้พลาดชมแนวทางเนาะจ้าเนาะ มักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะจ้าพี่น้อง หรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันทักทายกันเล่นก็คอมเมนต์มาได้เนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้อาจารย์เต๋าเพิ่นบอกว่าข้างบน ยายไพศรีลงข้างล่างให้เบิ่งอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งข้างบนเพิ่นจ้า บาดงวดนี้ของอาจารย์เต๋าเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นบน 8 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า มาเบิ่งสองตัวบนเพิ่นก่อนเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็บอกว่า 80 84 85 เน้น 88 เน้นว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สามตัวเพิ่นก็มี 208 848 885 585 ว่าซั่น เน้นเพิ่นเด้อจ้าข้างบนเนาะ เพิ่นว่าคู่โต๊ดกับ 88 กับ 85 หาอิหยังใส่เองว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางของอาจารย์เต๋าเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดเกษตรนายาว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าทั้งโต๊ดข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย 927 729 สองตัวเพิ่นก็ 72 ตัวโต๊ดเนาะจ้าพี่น้อง มาตามต่อเลยเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 492 493 482 483 ว่าซั่น เด่นสุดก็คือ 493 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ขอขอบคุณแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่านักคำนวณขั้นเทพว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดนี้พยายไพศรีไปเห็นมางวดแรกก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ สามตัวว่าซั่น 328 378 128 178 คู่โต๊ดเพิ่นก็ 38 กับ 18 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าจากแนวทางนักคำนวณสูตรขั้นเทพก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เอาวิ่งบนแอดละเด่นกับหนุ่มโคราชมาใส่กัน จับใส่กันให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มันก็สิออกมาได้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ 15 16 17 18 25 26 27 และ 28 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของ แอดละเด่นกับหนุ่มโคราชเอามาจับใส่กันเนาะ10บนแอดละเด่นกับหน่วย10ของหนุ่มโคราชมาจับใส่กันก็สิออกมาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าความชอบส่วนตัวว่าซั่น16มิถุนาเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา238 749ว่าซั่นจ้ะ49ก็มาแฮงอยู่เด้อจ้ะพี่น้องงวดนี้ก็จับตามองเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า ตัวเดียวบนตัวเดียวว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าตัวเดียวล่างว่าแม่นตัวเดียวบน วิ่งตัวเดียว6ว่าซั่นเน้นๆก็คือ60ว่าซั่นจากแนวทางตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นบอกว่าคนล็อกเลขว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้7กับ2ก็เข้า2ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า9กับ5ว่าซั่นแค่แนวทางเท่านั้นควรพิจารณาเด้อว่าซั่นก่อนนำไปใส่เพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของคนล็อกเลขเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ชุดเจ้ามือสะดุ้งว่าซั่นจ้า16มิถุนาเนาะมาเบิ่ง2ตัวล่างเพิ่นก่อนนะจ้าเพิ่นบอกว่า7887ว่าซั่นจ้า3ตัวบนเพิ่นก็035 530ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางเจ้ามือสะดุ้งเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าหมื่นประกอบว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ16มิถุนาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา2ตัวเพิ่นก็มี02 04 06 08 12 13 16 18 2ตัวเพิ่นก็204 608 213 618วิ่ง0ว่าซั่นจ้าพี่น้องชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าบ่สนดับว่าซั่นถึงยายไพศรีก็สิเว้าประจำเนาะพี่น้องว่าถ้าเฮาเลขเฮามักเฮาก็บ่ต้องสนดับเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า2ตัวบนตรงๆของอาจารย์เกณฑ์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้27เข้าตัวกลับเนาะจ้าพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง มันอาจสิบ่ออกตรงตรงๆเนาะจ้าเนาะเพิ่นก็ให้มาแค่4ชุดเนาะจ้าเพิ่นก็บอกว่ามี67 68 77และ78ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางอาจารย์เจน2ตัวบนตรงๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าผ่านสองแก้วว่าซั่นจ้าวิ่งล่าง8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจับ2ตัวล่างให้ก็มี18 78และ38ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของผ่านสองแก้วเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามเพิ่นอยู่กับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางใดเนาะจ้าต่อไปเลยจ้ามาแล้วจ้าหลวงพระบางน้องงวดที่แล้วชุดวัดดวงของเพิ่นก็คือ457ว่าซั่นเพิ่นก็จับให้54 57และ47เนาะจ้าพี่น้องก็เข้า54โตตกโตกลับพี่น้องข้างล่างเนาะจ้าเนาะมาตามต่อเลยเนาะจ้า16มิถุนาว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วจ้า มาเบิ่งชุดเต็มของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ชุดเต็มของเพิ่นก่อน เพิ่นบอกว่าเด่น 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เน้นๆ ก็คือ 95 96 ชุดรองก็คือ 92 75 76 56 ว่าซั่น สามตัวเพิ่นก็ 597 697 และ 927 มาเบิ่งชุดวัดดวงของเพิ่นจ้าพี่น้อง บาดชุดวัดดวงของเพิ่นก็ 697 ว่าซั่น เพิ่นให้มาก็มี 69 67 และ 97 สามแถวนี่ล่ะพี่น้อง ตัวสำคัญของหลวงพระบางเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเข้าติดต่อกันนี่จะงวดที่ 2 เนาะจ้ะ นี่งวดที่ 3 จะเข้าอีกบ่ก็ตามต่อเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า แจ็คสเปโร่ซั่น แอดไพโรจน์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเนาะ 16 มิถุนาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัวบนล่างกลับว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นก็ให้มา 74 75 76 85 และ 32 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางของแอดไพโรจน์เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าดับล่างทุกหลักว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่ง อันนี้อาจเป็นแนวทางได้ หรือว่าเฮามัก หรือเฮาบ่มัก มันอยู่ที่ใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวดับอาจสิเป็นตัวเด่นก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ดับ 3 ล่าง ออก 45 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าดับ 7 ล่างทุกหลักว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าก็พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของเลขตารางของอาจารย์คมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วอาจารย์คมเลขตารางเพิ่นบอกว่าให้มา 2 5 4 7 9 เข้าบนล่างด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าสามตัวบนล่างแล้วก็สองตัวล่าง มาตามต่อ 16 มิถุนาเนาะจ้าพี่น้องว่าเลขตารางอาจารย์คมได้มาหยังแน่ เพิ่นก็มี 8 5 3 9 2 4 6 ว่าซั่นจ้า ข้างบนเอา 2 กับ 6 เป็นตัวอย่าง ข้างล่างเอา 3 เป็นตัวอย่างเนาะจ้าพี่น้อง หลัก 10 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้าที่กดติดตามและกดถูกใจให้ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ยายไพศรีเอามาให้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาได้ คันมักกะจั่งจวดจาดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ คันบ่มักกะผ่านเนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า